เจ้าหน้าที่ 5 หน่วยในอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้ปูพรมครับจับผู้ค้าน้ำต้มใบกระท่อมริมถนนสายเอเชียรอบนี้เขตรอยต่อระหว่างอำเภอหาดใหญ่แล้วก็อำเภอรัตภูมิทั้งสองฝั่งถนนเลยทีเดียวนะครับทั้งสองฝากฝั่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ลงพื้นที่เตือนแล้วนะครับห้ามต้มน้ำใบกระท่อมบรรจุใส่ขวดขายเพราะยังผิดกฎหมายไปติดตามเลยครับ
อืม อืม
รายละเอียดของเรื่องนี้นะครับเจ้าหน้าที่จาก 5 หน่วยงานนะครับในอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา ทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางกล่ำตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางกล่ำเจ้าหน้าที่ปปส.จังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบางกล่ำและอส.อำเภอบางกล่ำภายใต้การอำนวยการของนายสุรัตน์ลายจันทร์นายอำเภอบางกล่ำนายมนตรีฤทธิจอมปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงและนายทรงศักดิ์เรืองศรีปลัดงานป้องกันนะครับได้ลงพื้นที่ปูพรมจับกุมผู้ค้าน้ำต้มใบกระท่อมทั้งที่เปิดซุ้มขายขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างจอดขายและเปิดท้ายรถกระบะวางขายตลอดแนวถนนสายเอเชียทั้งสองฝั่งซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่
อืม
4 และหมู่ 7 ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาตั้งแต่เขตรอยต่ออำเภอหาดใหญ่จนถึงเขตรอยต่อกับอำเภอรัตภูมิครับ โดยสามารถจับกุมผู้ค้าน้ำใบกระท่อมได้ 3 รายด้วยกันยึดน้ำใบกระท่อมได้กว่า 35 ขวด มีทั้งที่แช่น้ำแข็งวางขายอยู่หน้าร้าน
พร้อมดื่มใช่ไหมอาจารย์
พร้อมดื่มเลยทีเดียวนะครับเย็นๆโอ้โหสุดยอดเลยและบางส่วนซุกซ่อนไว้ในชายป่าก็มี
<laughs> อา
และมีบางเจ้าเหมือนกันที่ปิดร้านขนน้ำใบกระท่อมขึ้นรถหลบหนีไปได้ทันเพราะมีการส่งซิกแจ้งกันขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นจับกุมนั่นเองครับ
ค่ะ อืม อื ม
และจากการสอบสวนผู้ค้าบางรายก็อ้างว่าแค่รับจ้างขายน้ำใบกระท่อมได้ค่าจ้างวันละ400 บาทส่วนบางรายก็อ้างว่ารับมาขายต่ออีกทอดหนึ่งขวดละ 40-50 บาทโดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ในอำเภอบางกล่ำได้ลงพื้นที่ขอความร่วมมือให้กับบรรดาผู้ค้าน้ำต้มใบกระท่อมได้รับทราบแล้วนะครับว่ากรณีการต้มน้ำใบกระท่อมบรรจุใส่ขวดวางขายจะผิดกฎหมายเพราะต้องขออนุญาตและได้รับอนุญาตการผลิตจากทางสาธารณสุขจังหวัดเสียก่อนแต่ก็ยังมีบางส่วนดื้อดึง
อืม
ต้มน้ำใบกระท่อมมาใส่ขวดวางขายตลอดแนวถนนสายเอเชียกันเลยทีเดียวครับ
อืมค่ะ
ซึ่งสำหรับตลาดใบกระท่อมในจังหวัดสงขลาหลังจากที่ได้มีการปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดประเภท 5 ก็ได้พบว่ามีการจำหน่ายทั้งใบแล้วก็น้ำใบกระท่อมควบคู่กันไป
อืม
แต่ตามกฎหมายยังอนุญาตให้เฉพาะที่กินแล้วก็ขายใบสดรวมถึงขายเมล็ดพันธุ์หรือต้นพันธุ์เท่านั้นครับ
อืม อืมค่ะ
แต่กรณีการต้มแบ่งบรรจุใส่ขวดขายโดยไม่รับอนุญาตจะมีความผิดตามพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรพุทธศักราช 2562 มาตรา 91 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 300,000 บาทและพรบอาหารพุทธศักราช 122 มาตรา 50 ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปี และปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 20,000 บาท ดังนั้น
อืม
อย่าทำนะครับสำหรับการขายน้ำท่อม
ค่ะอาจารย์สงสัยแล้วชากันนี้ยังได้ไหมอาจารย์
สำหรับจริงๆแล้วตรงนี้เนื่องจากเขาเรียกปริมาณมันน้อยก็เห็นเขาขายกันอยู่นะ
อืม
อันนี้
ก็ได้ใช่ไหมอาจารย์กันเนี่ย
นะฮะก็น่าจะได้อยู่
อ่า
นะฮะเพราะว่าอันนั้นได้รับอนุญาตแล้วนะครับ
แต่น้ำใบกระท่อมนี่ยัง
อย่างคงต้องมีการขออนุญาตเป็นกิจลักษณะนะฮะเพราะว่าต้องทำเรื่องนะฮะนะครับให้ทางหน่วยงานทางราชการเนี่ยได้รับทราบก่อนนะครับถึงสามารถที่จะดำเนินการต่างๆได้นะครับมีการขออนุญาตกันเป็นกิจลักษณะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะฮะนี่ก็ขอเตือนมาด้วยนะฮะสำหรับทุกๆท่านนะครับมันไม่เหมือนกับผลิตภัณฑ์อย่างอื่นนะเพราะตรงนี้
อืม
เขาเรียกว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะฮะยังเป็นยาเสพติดอยู่ว่างั้นดีกว่านะฮะแล้วก็
อื ม
จะให้ได้เฉพาะในส่วนของการบริโภคใบเท่านั้นนะครับก็ขอให้ทำตามที่ทางราชการเขาบอกมาด้วยก็แล้วกันนะครับขอความร่วมมือด้วยครับ
ใบอืม ค่ะ ค่ะ